สวัสดีค่ะนะคะน้องกันนะ ที่ทุกคนเห็นเราถ่ายคลิปวิดีโอภาษาอังกฤษเนาะก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะปลูกต้นไม้นะคะ โดยการปลูกในนี้เนาะ แล้วก็ซื้อดอกมะลิมาเรียบร้อยนะคะทุกคนอยู่โน่นนะมันโต๊ะ เดี๋ยวเราจะหยิบมาให้ดูเดี๋ยวเรา พ่อก็พูดด้วยสิ
หืม
พ่อก็พูดด้วยสิว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องบอกว่า วันนี้นะคะเรามาสวนกันมาเล่นทรายเนาะ เลอะไปเต็ม อือหือ ทุกคน เปียกชุ่มเลย
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ นี่เราก็หยิบมาให้ดูแล้วนะคะทุกคนดูดิ
ค่ะ
สวยไหม
สวยมากเลย
นะคะจะเป็นแบบที่เราเจอเนาะ
ค่ะ ไปด้วยนะคะ
ตั้ง ไว้ตรงนี้นะคะ
ว้าว ตัวอะไรเนี่ย
เอวายา ที่กำลังทำอันนี้อยู่ในต้นไม้
พ่อใส่น้ำให้หนูหน่อย
ใส่น้ำ